ครับผมและสำหรับ สอง คลิปที่ผ่านมานะครับ เราก็ได้รู้จักกับโหมดในการถ่ายภาพต่างๆ แล้วก็เมนูที่มีอยู่ในกล้อง Canon EOS เจ็ดร้อยห้าสิบดี กันไปแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมารู้จักกับ shortcut หรือปุ่มลัดต่างๆนะครับ shortcut เนี่ยมันก็คือปุ่มที่จะใช้สำหรับเข้าเมนูที่เราต้องใช้งานอยู่เป็นประจำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมี shortcut อะไรบ้างครับ
Shortcut ต่างๆที่ Canon เจ็ดร้อยห้าสิบดี นี้มีนะครับ ปุ่มแรกกันเลยนะครับเนี่ยฮะเป็นจุดๆนี้ เรากดไป ปุ๊บ อ่ามาดู มีอะไรครับ อันนี้คือจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างของ Canon เจ็ดร้อยห้าสิบดี นี้นะครับ ก็คือ จะมีจุดโฟกัส สิบเก้า จุด นี่เขาบอกเลยว่า อัตโนมัติ Auto Focus สิบเก้า จุดนะครับ แล้วก็ ในส่วนใน โหมดถัดมาอ่านี่ครับ เลือกด้วยตัวเองแบบโซนนะครับ ก็จะมี ให้เรา เลือกโซนโฟกัสได้ เวลาที่เราถ่ายภาพนะครับ อันสุดท้ายนะครับ เลือกด้วยตัวเองจุดเดียวนะครับ อ่าอันนี้เน้น ไปเลยนะครับ ว่าจะจุดไหน นี่ฮะ แล้ว shortcut ต่อมานะครับ อันนี้เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ จะเป็น ปุ่ม ไม่เหมือนปุ่มอื่นนะครับ จะมีจุดๆตรงกลางนิดนึง ก็คือ ไอ เอส โอ นั่นเองครับ เรากดปุ๊บ อ่ะ ก็จะมีให้เราเลือกนะครับ auto หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย แปดร้อย พันหก สามพันสอง หกพันสี่ หรือ เนี่ยครับ สูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย นะครับ shortcut ปุ่มต่อมาครับ ตัวย่อนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่า Display Display เนี่ยก็คือกดขึ้นมาแล้วก็จะขึ้นการปรับค่าต่างๆแบบนี้ โอเคครับ มาถึงด้านหลังบ้างนะครับ ดอกจัน ปึ๊บ เรามาดูกันว่ามันเป็นอะไรนะครับนะฮะพอกดมาปุ๊บ มันจะเป็นการเรียก มาตรวัดแสงขึ้นมา ไว้สำหรับเราดูว่า แสงพอดีแสงสว่างไปแสงมืดไปอะไรอย่างนี้นะครับ จุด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 อย่างนี้นะฮะเรากดไปปุ๊บเกิดอะไรขึ้น อ่า ตรงนี้เอาอีกแล้วครับ นี่ฮะที่เขาเรียกว่าไฮไลท์จริงๆ ก็คือ มีถึงสองปุ่มครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ ด้านหลังนะครับ ปุ่มที่ไว้สำหรับ เลือกโหมดที่เราจะโฟกัสนะครับ ก็คือใส่มาให้สองปุ่มเลย กลัวว่า เราจะโฟกัสไม่ได้นะครับ ด้านหลังนี้หลายคนน่าจะรู้จักกันดีแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น white balance อ่า อ่ะ อันนี้ white balance นะครับ อะไรเนี่ย เอ เอฟ อีกแล้ว ปึ๊บ อ๋อ อันนี้จะเป็นการโฟกัสอัตโนมัตินะครับ ก็คือจะมีอยู่ สาม แบบให้เราเลือก แบบถ่าย one shot หรือเนี่ยฮะ เอ ไอ Servo หมายความว่าเวลาเราถ่ายคนวิ่งนะครับ เจ้าตัว Auto Focus เนี่ย มันจะโฟกัสตามเลยนะครับ หรือ เอ ไอ Focus ก็คือมันจะสลับกันนะครับ ระหว่าง สอง โหมดนี้ โดยอัตโนมัติ ปุ่มนี้เป็น Picture Style Picture Style อย่างที่เวลาเราเลือกเข้าไปในเมนูนะครับ แต่นี้เราไม่ต้องกดเข้ามาเลย เราเลือกได้เลย Portrait Landscape นะครับ เลือกได้เลยจากตรงนี้ ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นการเลือกเลือกแบบในการถ่ายภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายทีเดียวหรือว่าถ่ายต่อเนื่องหลายภาพ กดชัตเตอร์แล้วยิงปุ๊บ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 นะครับ ตั้งเวลาถ่ายภาพ อ่า ก็มีนะครับ ตัว Q นี้คือ Quick Setting นะครับ กดมาปุ๊บ นี่ขึ้นทุกอย่างมาให้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการชดเชยแสง ไอ เอส โอ ลบแสง Shutter Speed Picture Style White Balance Auto Focus การเลือกขนาดภาพ Quality ภาพ โอเค
โอเคครับ ถึงตอนนี้เราก็คงรู้กันหมดแล้วนะครับว่าในกล้อง Canon EOS เจ็ดร้อยห้าสิบ ดี เนี่ยมันมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และเดี๋ยวตอนหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดถึงในมุมมองส่วนตัวว่า อืม ซื้อมาแล้วเนี่ย มันจะคุ้มค่าคุ้มราคาหรือเปล่า แล้ว แล้วมันมีอะไรที่พิเศษหรือว่าแตกต่างจากรุ่นอื่นๆยังไงนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ